นะ
มีต่อหนึ่งแผ่น
หนึ่งสองไป ห้ารอบสนามครับ เดิมพัน20,000 ดอลลาร์ อ้าว เดี๋ยวก็รู้ใครนำครับ มาแล้วแอสโซนำครับ รอบนี้แอสโซมาครับ ตามมาด้วยเอ็ดเวิร์ก เอ็ดเวิร์กโอ้ยโอ้ย แอสโซยังเป็นผู้นำครับ แอสโซอย่าพลาดนะ วิ่งเนียนๆ
ก็น่านะดิเก่งอยู่เนี่ย
แอสโซบอกขอชนะบ้าง เอ็ดเวิร์กเก็บหมดเลย
โดนมา100อย่างเงี้ยเอ้ย60แล้ว กี่รอบแล้วพี่
รอบนี้รอบที่สอง รอบที่สองครับ แอสโซยังเป็นผู้นำ
เอาไอสัตว์อ๋อ
กลับมากลับมา
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาอย่าลงไป ไปไปไป
แอสโซยังนำอยู่ครับ ตัวสวย รอบสาม
ใจเย็นไหมโน
ออสรับรอบหน่อยออสรับรอบหน่อย
เด็กเท่อย่าหลุดด้วยกูไปเว้ยขอคืนหน่อยโดนไปหลายสิบแล้ว
มันต้องติดไฟนวมหน่อยสนาม
รอบสี่ครับ รอบสุดท้ายติดอยู่
ต้องติดไฟนวมหน่อยสนามถึงจะมีราคา
เล่นกินตังอยู่ นี่ติดอยู่ครับบัง
เราติดไฟนวมหน่อยสนามถึงจะมีราคา
โซรอบสุดท้ายแล้วครับ เปป่าเปป่ายังชนะได้อะดูดิ รอบนี้รวนกันหมดครับ หลังจากเอ็ดเวิร์กเก็บกินมาหลายสนาม
เด็กเท่
ว้า The winner is Asso แม่โดนัทโชว์ เพิ่งจะได้แดกตังค์ชาวบ้านเขา
พอหยุดก่อนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวร้อน